เขากวางอ่อน คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พร้อมกับมนุษยชาติในโลกนี้ ในรูปแบบเดียวกับการสร้างเซลล์ตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิต มีสารประกอบและฮอร์โมนสำคัญมากมาย ในรูปแบบที่มนุษย์นำไปใช้ได้ในช่วงเวลาที่ร่างกายเสื่อมโทรมอ่อนแอ อายุมากขึ้น การเสริมสร้างกำเนิดสเต็มเซลล์ตามธรรมชาติ โดยนำไปผสมในเครื่องดื่มยารักษาโรคและอาหาร บำรุงสุขภาพ จากภายในสู่ภายนอก ซุปเขากวางอ่อนบำรุงสุขภาพ เขากวางอ่อนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติเกิดขึ้นทุกๆปี แบบเดียวกับเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์ มีฮอร์โมนที่อยู่ในรูปที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลย จึงทำให้มีความรวดเร็วในการซ่อมแซมและบำรุงร่างกาย ดีที่สุดสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วย ผู้พักฟื้น ดื่มง่าย ไม่คาว ไม่ปรุงรสให้พลังงานน้อย คอเลสเตอรอลต่ำ ท่านที่ต้องการมอบของฝากบำรุงสุขภาพแบบพรีเมียม ให้กับคนที่ท่านเห็นว่าสำคัญ มอบซุปเขากวางอ่อนเท่านั้น